ธุรกิจที่เรียกว่า e-commerce ครับเติบโตขึ้น 58% ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา Indeem เนี่ยวางเป้าหมายไว้ว่าอะไรคือธุรกิจแห่งอนาคต พวกเราจะเข้าไปทำพวกเราจะเข้าไปสร้าง และนี่คือโปรเจกต์ใหม่ล่าสุดของเราฮะที่พร้อมจะให้พวกเราทำมันไปอีกหลาย ๆ ปีในโลกแห่งอนาคตของเราครับ สวัสดีครับ ผมก้องอัครนิติพลครับ ในฐานะประธานของบริษัท Indeem ครับ วันนี้ผมอยากจะมาทักทายพี่น้อง Indeem จากทั่วโลกนะฮะ แล้วก็โดยเฉพาะพี่น้อง Indeem ทั่วประเทศไทยทุกๆคนนะฮะ ตอนนี้ทุกคนคงทราบกันอยู่แล้วว่าวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วโลกเนี่ยเกิดขึ้นจากโควิด หลาย ๆ อย่างเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในด้านของการทำธุรกิจนะฮะ การทำร้านอาหารธุรกิจขายของต่างๆ วิถีและวิธีการทำธุรกิจแบบเดิมนะฮะอาจไม่ใช่วิธีที่จะทำธุรกิจในอนาคตต่อไปได้อีกนะครับ แต่ทุกๆวิกฤตครับมีโอกาสเสมอ และตอนนี้ฮะไม่ใช่เวลาที่เราจะมาโทษวิกฤตหรือโรคร้ายแล้วนะครับ เป็นวิธีที่เราต้อง move on ไปข้างหน้า ด้วยวิธีการในการทำธุรกิจในรูปแบบของเรานะครับ ธุรกิจที่เรียกว่า e-commerce ครับเติบโตขึ้น 58% ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา และยังคงเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกๆ ปีฮะแล้วก็เป็นคำขอบคุณจากผมอีกครั้งนะครับ ที่ขอบคุณพี่น้อง Indeem ทุกคนฮะที่มีส่วนให้ Indeem ของเรา ซึ่งเป็น e-commerce เนี่ยเติบโตขึ้นอย่างมหาศาลครับ และผมเชื่อเหลือเกินครับว่าทุกๆคนที่เริ่มต้นธุรกิจก็อยากที่จะเติบโต อยากที่จะสำเร็จ อยากที่จะเป็นแนวหน้าครับ ผมถึงขออนุญาตต้องพูดถึง LPF ครับ หรือ L Premium Future ที่ทาง Indeem นะครับ ตั้งใจทำและเปิดโอกาสให้ทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมกับทาง Indeem นะฮะ ซึ่งทาง Indeem เนี่ยวางเป้าหมายไว้ว่าอะไรคือธุรกิจแห่งอนาคต พวกเราจะเข้าไปทำพวกเราจะเข้าไปสร้าง พวกเราจะเข้าไปลงทุน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ cryptocurrency เรื่องของเทคโนโลยีทางการแพทย์ เรื่องของ e-commerce ต่างๆนะครับ จากที่ผ่านมาฮะพวกเราเองก็ได้เห็นข้อดีและข้อเด่นในการที่เราใช้ cryptocurrency หรือการใช้เหรียญต่างๆนะฮะเข้ามาอยู่ในระบบนิเวศของ Indeem ครับ ตอนนี้ฮะผมเชื่อว่าถึงเวลาแล้วฮะที่พวกเราเนี่ยมีระบบนิเวศหรือ Ecosystem หรือคนที่เป็น Indeem สมาชิกของเราเองฮะนับแสนแสนรหัส และพร้อมที่จะเติบโตขึ้นในทุกๆเดือนในทุกๆวันฮะและนี่คือโปรเจกต์ใหม่ล่าสุดของเราฮะที่พร้อมจะให้พวกเราทำมันไปอีกหลายๆ ปีในโลกแห่งอนาคตของเราครับ นั่นก็คือ Ant Token ครับ Ant Token คืออะไร Ant ก็คือมดครับ ผมเชื่อว่าพวกเราเอง Indeem ทุกคนเป็นเสมือนมดที่เป็นพลังอันยิ่งใหญ่ในการรวมตัวกันเพื่อทำสิ่งที่มันท้าทายครับ มดตัวเล็กๆ รวมตัวกันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ มดตัวเล็กๆ สามารถที่จะยกสิ่งที่มีน้ำหนักมากกว่ามันหลายเท่าตัวได้ มดตัวเล็กๆ ที่พร้อมที่จะสร้างสรรค์นะฮะครอบครัวของพวกมัน Ant นะฮะก็คือมดตัวเล็กๆ ที่พร้อมจะรวมพลังกันสร้างเครือข่ายพวกเราให้กระจายไปทั่วโลกนะครับ เมื่อรู้จัก Ant Token พลังที่ใหญ่ของมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตแนะนำครับ LPF Ant Token ครับคำถามว่าทำไมเราถึงควรมี LPF Ant Token นั่นก็หมายความว่า Ant Token นี่นะครับจะเป็นตัวกลางในการเชื่อมต่อครับระหว่างแบรนด์ สมาชิก Indeem ผู้ใช้แล้วก็ partner ของ Indeem ต่างๆ อีกมากมายนะครับที่พร้อมจะเป็น partner กับเราในอนาคตครับมันคือตัวกลางที่สามารถวัดผลทางการตลาดในช่วงธุรกิจแบบ New Normal หรือการพฤติกรรมใหม่สำหรับคนต่อไปในอนาคต การมี LPF Ant Token ไม่เฉพาะเราจะเป็นระบบนิเวศของเรา เราจะเป็นโทเค็นของเรา มันยังสามารถเป็นสิ่งที่สามารถเพิ่มรายได้ให้กับพวกเราในอนาคตครับ เป้าหมายแรกนะฮะสำหรับ Ant Token เราจะปล่อย Ant Token ออกมา 5,000 ล้านเหรียญนะครับสำหรับพวกเราทุกๆคนที่เป็นสมาชิก Indeem หรือกับ partner ทุกๆคนที่พร้อมจะเข้ามาร่วมกับ Indeem ทั่วโลกครับ Ant Token นะฮะสามารถนำไปใช้บนแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆนะครับซึ่งสามารถใช้แทนเงินได้นะครับสามารถนำไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินได้บนกระดานซื้อขายที่รับการยอมรับจากทั่วโลกนะครับ Ant Token นะครับสามารถนำไปแลกเปลี่ยนเป็น cryptocurrency สกุลอื่นๆ เช่น Bitcoin ได้นะครับและตัว Ant Token นะครับสามารถที่จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นในทุกๆปีจากการยอมรับและจากแรงของพวกเราฮะที่เป็น Ant หรือเป็นชาว Indeem หรือเป็นมดที่จะรวมตัวกันได้อย่างทั่วโลกครับเพราะฉะนั้นครับผมอยากจะเชิญชวนทุกๆคนฮะให้ก้าวเข้าสู่โลกอนาคตที่เกิดขึ้นณวันนี้ พวกเราเชื่อฮะในเทคโนโลยีบล็อกเชนเราเชื่อฮะใน digital asset เราเชื่อในสินทรัพย์ดิจิทัลและเราเชื่อใน cryptocurrency ครับแล้วเราก็อยากจะขอนำเสนอนะฮะ LPF Ant Token ครับและให้พวกเราร่วมแรงร่วมใจกันผลักดันโปรเจกต์นี้ฮะเพราะนี่คือเครือข่ายที่ยิ่งใหญ่ที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตเรา เปลี่ยนแปลงการใช้จ่ายของพวกเรา เปลี่ยนแปลงการพอกพูนการมีสินทรัพย์ของพวกเราฮะและนี่คือโลกแห่งอนาคตครับ LPF Ant Token ครับ